พัดพัดลมพัดลมจะได้เย็นๆน,น่าสบายใจตบทำไมอ่ะตองเย็นเลยพัดลมหรือคอปเตอร์จอสองร้อยเนี่ย อะไรผู้พับผู้พับผู้พับเนี่ยมันเป็นแนวอาร์ตไงแนวติดคือพวกเราธรรมดามันก็ดูธรรมดาว่าเย็นธรรมดาแต่นี่เย็นด้วยตื่นเต้นด้วยนะตื่นเต้นเนี่ยไม่ได้บาดแขนกูเมื่อไหร่เนี่ยไม,ม่กลัวอะไรแล้วนอนทุกคืนแบบฟังเพลินเหมือนมีใครมาเล่นเหยียบก,กระเดื่องสองกระเดื่องให้เราฟังไงอันเดอร์เททีบอันเดอร์เททีบอะไรเงี้ <c oughs> อย,อยอยู่ข่ายอยู่ข่ายอยู่ข่ายอย่างผมสีพีร้อนขอโทษ <c oughs> เ <laughs> จ๊ดปิแแแดแจแดแ๊ดปิดไอ้เหี้ยดูว่าผีวผีเข้าพัดลมแล้วล่ะโอ้โหตายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่นะ